สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว natthachira khantisrisakul รหัสนักศึกษา ห้าหกหนึ่งสองสามสี่สี่สี่ศูนย์หนึ่งแปด สาขาการจัดการอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและบริการ เป็นตัวแทนกลุ่ม Emerald Travel ด้วยสโลแกนที่ว่า ท่องเที่ยวปลอดภัย สุขทุกการเดินทาง สนุกกับเราคิดถึง Emerald ทริปนี้นะคะเราจะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศหนาวที่เขาใหญ่ในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สถานที่แรกที่เราจะพาไปนะคะคือ The Boom by ที วี Pool Panorama Farm แวะรับประทานอาหารที่ครัวเขาใหญ่ ต่อด้วยไหว้พระวัดสิมาลัยทรงธรรมก่อนเดินทางเข้าที่พัก Panther Creek Resort และเล่นน้ำผุดที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ส่วนวันที่สองนะคะ หลังเดินทางออกจากที่พัก เราจะพาไปปาริโอ ฟาร์มโชคชัย ก่อนเดินทางกลับกรุงเทพค่ะ สนใจติดต่อที่อยู่ตามข้างล่างนี้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ